สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ในอำเภอพานนะครับ จะพาไปคาเฟ่ที่เป็นคาเฟ่บ้านต้นไม้นะครับ นั่นคือร้าน DAYNIN CAFE นะครับ ร้าน DAYNIN CAFE เป็นคาเฟ่สายธรรมชาติเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปเลยครับ ทางร้านมีเมนูเครื่องดื่มให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ละเมนูหน้าตาก็ดูดีเลยครับ แล้วก็ยังมีพิซซ่ากับสปาเกตตี้ด้วยนะครับ ที่นี่พิซซ่าจะเป็นพิซซ่าแบบเตาฟืนนะครับ หอมมากๆเลยนะครับ เอกลักษณ์ของร้านเดนินก็น่าจะเป็นบ้านต้นไม้นะครับ จะเป็นพื้นที่นั่งกินกาแฟบนบ้านต้นไม้ ชิลมากๆเลยนะครับ บรรยากาศดีด้วยนะครับ ไม่ร้อนนั่งชิลๆสบายเลยนะครับ ภายในบ้านต้นไม้ก็ตกแต่งได้ดูดีมากเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปออกมาสวยแน่นอนครับ แล้วก็เร็วๆนี้ทางร้านก็จะเปิดบาร์ตรงหน้าเตาพิซซ่าเตาฟืนเลยนะครับ รับรองว่าจะได้เห็นขั้นตอนการทำพิซซ่าทุกขั้นตอนแน่นอนนะครับ เพิ่มอรรถรสในการกินพิซซ่าไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวอำเภอพานนะครับ ก็ลองแวะมาดูนะครับที่ร้าน DAYNIN CAFE นะครับ ที่นี่เครื่องดื่มรสชาติดีครับ อาหารอร่อยครับ ฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะครับ ส่วนข้างหน้าจะพาไปที่ไหนก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ